สวัสดีค่ะสำหรับเช้านี้เนาะพี่น้องค่ะวันนี้สาวหม่องสิพาพี่น้องมาปลูกกระเทียมเด้อค่ะ บรรยากาศกะ ลมวีวีเลยค่ะลมหนาวกำลังมาอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศคุณน่ะใบไผ่ใบไผ่ปิวเวินๆเลยค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะแดดก็ฮ้อนอยู่ค่ะแต่ว่าก็มีลมเรื่อยๆเนาะ สาวหม่องปลูกกระเทียมมื้อนี้เมื่อวานนี่ปลูกหอมแดงค่ะมื้อนี้สิมาปลูกกระเทียมให้พี่น้องได้เบิ่งอีก เตรียมแปลงไว้แล้วค่ะปลูกแล้วหนานนึงแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเดี๋ยวหนานสองจะถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะไปเดี๋ยวไปเบิ่งแปลงเตรียมปลูกกระเทียมเด้อกระเทียมเด้อค่ะกระเทียมว่าซั่นพี่น้องกระเทียมเว้าผิดเว้าถูก ไปเดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่ง เมื่อวานนี่ปลูกผักบัวมื้อนี้มาปลูกกระเทียม ผักยกค่ะเมื่อย ต้องหันย่องยอปลูกกระเทียมหลายค่ะ นี่ เมื่อวานนี่ปลูกหอมแดง พูนแปลงกระเทียมอยู่ทั้งพูนค่ะเดี๋ยวสิพาแผนกองให้พี่น้องเบิ่ง ปลูกไปแล้วแปลงหนึ่งแต่ว่าทันใดนั่นดอกค่ะ sample ก่อน อันนี้ปลูกปฐมฤกษ์ค่ะ sample จิ้มแบบนี้เด้อค่ะนี่กระเทียม นี่ ระยะห่างกะประมาณนี่ค่ะ ระยะห่างประมาณคานคานนี่คืบหนึ่ง นี่ค่ะ ประมาณนี้ระยะห่างกะบ่เป๊ะๆดอกพี่น้องเพราะว่าปลูกแบบบานๆเด้อค่ะปลูกแบบพื้นบ้านเฮา ก็บ่ได้ว่าเป๊ะๆดอก ก็บ่ได้ว่าตรงกัน ดิ่งดอกพี่น้องค่ะพูนน่ะ ยาวไปพูนแปลงปลูกกระเทียมสาวหม่อง นานนี้ปลูกแล้วเด้อค่ะ ปลูกตั้งแต่เช้าช่วงแดดบ่ทันได้ออกปลูกก้อนหมู่ นี่ค่ะ แปลงกระเทียมที่ปลูกแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกระเทียมบัดนี้กระเทียมอยู่ในกระตา ใส่แดดจักหน่อยก่อนให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆนี่ค่ะ เป็นกระเทียมพื้นบ้านเด้อค่ะบ่แม่นกระเทียมจีนเด้อพี่น้องเห็นเป็นเนียงใหญ่ๆเป็นกระเทียมพื้นบ้านเด้อค่ะ ที่อีแม่ปอกให้ แม่สาวหม่องปอกให้ก็เลยอัน เอามาปลูกมื้อนี้ สาวหม่องคิดตักให้เบิ่ง เบิ่งเนียงก็ใหญ่เติบอยู่ค่ะ เบิ่งกับมือสาวหม่อง เนียงก็โอเคอยู่ค่ะเนียงใหญ่เติบอยู่ พอกินดีๆนี่ละพี่น้องนี่ กระเทียมนี่แล้วกันกระโปงนอก็มีพี่น้องเห็นบ่ โปงนอขึ้น มองคิดใส่อันนี้ให้ไว้ทาปลูกค่ะ ใส่พูนโจโก เอาไว้ทาใส่กระจาดปลูก เมื่อวานนี้สมองใส่กระจาดอันนั้น นี่ งามๆเลยค่ะ กระเทียมพื้นบ้านเป็นกระเทียม บานๆเฮานี่ละค่ะบ่แม่นกระเทียมจีนเด้อพี่น้อง เห็นเป็นเนียงใหญ่ๆบ่แม่นกระเทียมจีน แต่กระเทียมจีนก็เนียงใหญ่กว่านี้อีก นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ ไปปะนี้เดี๋ยวสาวหม่องก็สิพาไปปลูก sample เบิ่งก่อน sample ดูก่อนว่าจะได้จักแถวนานเนี่ย กระจิ้มลงซื่อๆค่ะไอ้ก้อนสิปลูกนี่ต้องหดน้ำก้อนเด้อค่ะแฟนสมองหดน้ำแล้วพี่ไผ่พี่บินหดน้ำแล้ว ถ้าบ่หดน้ำมันจิ้มยากค่ะ ก็สิจิ้มยากแน่จักหน่อยถ้าหม่องใดเฮาบ่หดน้ำ อุ้ยหม่องนี้ดินแก่นสมองปักบ่อยู่มันเป็นดินก้อนใหญ่นะคะ เป็นดินก้อนใหญ่โคโลเคเล ปักบ่อยู่เขาต้องขวดขึ้น แถวนี้เป็นดินสมองลิงเนี่ยนะคะ คุณนะ ดินสมองลิงแบบนี้ ดินมันแก่นแห้ง หดน้ำหมดแล้วค่อยสิเปียก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดแถว ต่อไปก็จะเป็นแปดแถวค่ะ ปลูกให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปลูกแบบพื้นบ้านสิละพี่น้องไว้ถ้ากิน กระเทียมปลอดสาร ว่าปลอดสารก็บ่ปลอดดอกค่ะ เขาก็ฉีดแน่เป็นธรรมดายาฆ่าแมลง แล้วก็ไอ้เขาก็บ่ได้ใส่ดูดอกพี่น้องเพราะว่าเขากินเอง แต่ว่าหน้าหนาวโรคพืชโรคแมลงก็บ่ค่อยปานใดดอกค่ะ ถามว่าใส่สารเคมีบ่ใส่อยู่ค่ะ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหกค่ะ คันบ่ใส่มันก็สิบ่งาม ถ้าใส่แต่ขี้งัวอะไรก็มีแต่หญ้า มันต้องใส่ควบคู่กันไปเคมีชีวภาพ คันว่าบ่ใส่ก็ซ้ำตั๋วพี่น้องเนาะค่ะ ปลูกเลย ลมพัดวีวีอยู่พุ่นนะคะ เดี๋ยวจะปลูกให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆ ปลูกแล้วก็สิใส่ปุ๋ยแล้วก็สิปกเฟียง ปกเฟียงแล้วก็ฝุ่นขี้งัวกบอีกทีหลังค่ะ เพื่อบ่ให้ลมพัดเฟียงหนี เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ ลมแฮง เขาบ่ปกบ่ได้ดอกพี่น้อง ลมหมุนตาใกล้หมุนมานี่เฟียงไปเบิดเลยค่ะ ก็เพื่อมือดีขึ้นดีลมหมุนมา หมุนเอาเฟียงเขาหนีเบิดธนาปกไหม คานปก ไปเดี๋ยวสาวหมองปลูกข้าวๆก่อนเด้อค่ะ อีกหลายหนานหนานยาวเติบอยู่ค่ะ เห็นซ้ำนีหนานยาวเติบอยู่ว่าสาวหมองสิปลูกแล้วปุ่นนะ บัดปลูกแล้วปุ่นละแล้วสาวหมองสิท้ายให้พี่น้องมาอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ นี่สาวหมองก็ได้ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะว่างหั่นกระเทียมบ่พอสาวหมองกลับบ้านไปเอากระเทียมมาแกะอีกพี่น้อง เอามาแกะอีกจุกนึงหรือว่าอีกสายนึงนะคะ ไอ้ที่เป็นพวงๆหอยๆนะคะสาวหมองก็เอามาแกะ นึกว่าแต่สิพอค่ะ แกะกระเทียมมาเคิงตาใหญ่ก็บ่พอพี่น้องค่ะ เพราะว่าสาวหมองเฮ็ดแปลงกระเทียมนี่เฮ็ดเป็นหนานยาวค่ะ หนานยาวพี่น้องเบิ่งสิเบิ่งคือจังว่าหนานสั้นๆเด้ค่ะ แต่ความจริงแล้วหนานยาวเติบอยู่เด้ค่ะพี่น้อง นั่นค่ะ สามหนาน ปลูกผักบัวสามหนานอย่างละสามหนานเด้อค่ะ แต่ผักบัวก็สิหนานสั้นแน่ แต่หนานกระเทียมหนานยาวกว่าแน่ เพราะว่ากระเทียมต้องปลูกหลาย เพราะว่าเราต้องใส่ในชีวิตประจำวันหลายหลายอย่างพี่น้องคือผัดทอดหมักก็ต้องใส่กระเทียมค่ะ จังผัดผักผัดหยังสาวหมองหน้าหนาวสีฤดูหนาวเนาะสาวหมองก็ปลูกผัก บัดนี้ยามผัดผักเขาก็ต้องใส่กระเทียมค่ะ แต่ผักบัวนี่โดนๆเที่ยสิได้ลาบสิได้ก้อย สิได้แกงส้มอย่างประมาณนี้ค่ะ กะทิไอ้ผักบัวนี่หน้าบักม่วงนี่ก็กินดีอยู่ค่ะซอยหัวหอมแดงใส่ซอยหัวผักบัวใส่แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้กินสาวหม่องท้องเสียบ่อย แต่ส่วนมากกระเทียมนี่กินประจำเลยค่ะทุกมื้อ แทบจะทุกมื้อว่าได้ค่ะ ปลูกเสร็จแล้วแดดแดดฮ้อนอยู่ค่ะแต่ว่ามันลม แดดฮ้อนแต่ว่าเป็นเป็นลมนะพี่น้องเป็นลมหนาวพัดมาวีวี ก็เลยเฮ็ดให้บรรยากาศดี บรรยากาศบ่ฮ้อนค่ะ มื้อวานนี่ฮ้อนมามื้อนี้ลมหนาวมาอีก ถัดจากการปลูกกระเทียมอีก สาวหม่องก็ปลูกผักบัวเลยเด้อค่ะ นี่ผักบัวเลยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะเหลือแต่ใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาเฟียงมาปลูก นี่ค่ะเดี๋ยวเฟียงปกเสร็จเดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะหลังจากใส่เฟียงแล้วเราก็ใส่ฝุ่นตามปกตินั่นล่ะท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมเบิ่งสาวหม่องปลูกหอมแดงเมื่อวานนี่ก็สิฮู้เนาะว่าเฮ็ดวิธีเดียวกัน ไปบัดนี้เข้าห่มพี่น้องฮ้อนหลายฮ้อนหน้าค่ะย้านหน้าดำ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนการปกเฟียงเด้อพี่น้องขาหรือว่าปกฟางคุมฟางคุมหน้าดิน เวลาหดน้ำบ่ให้น้ำกระแทกหรือว่าชะล้าง ผักหรือว่าชะล้างอันสารอาหารปุ๋ยที่เราใส่นะคะชะล้างออกไปเนาะเราก็ปกเฟียงไว้แล้วก็พรางแสงนำพี่น้องขาแล้วก็เก็บความชุ่มชื้นไว้เวลาหดน้ำน้ำก็สิบ่เหือดไปง่ายแล้วก็บ่แห้งง่าย นี่สาวหม่องกะลัดขั้นตอนมาตอนปกเฟียงให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะตอนปลูกก็ปลูกให้เบิ่งอยู่นิดหน่อยแดดก็ฮ้อนหลายพี่น้องขาสาวหม่องตั้งโทรศัพท์ไว้กลางแดดก็ย้านโทรศัพท์ฮ้อนคักเนาะค่ะ ก็ใส่โทรศัพท์ถ่ายเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีอยู่ค่ะทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีลมวีวีตลอดแล้วค่ะ พุ่นน่ะบรรยากาศดีแฮงคัก ใส่ฝุ่นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ สาวหม่องสิจับโทรศัพท์มาถ่ายมือสาวหม่องก็สิติดฝุ่นก็ย้านติดโทรศัพท์อีกก็เลยลัดขั้นตอน แบบคร่าวๆค่ะ ขั้นแรกก็คือหดน้ำหดน้ำแล้วก็ปลูก พอปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหกหรือว่าสูตรเสมอสิบห้า สิบห้าก็ได้เด้อค่ะ วาง รองพื้นไว้ แล้วก็ คลุมฟางแล้วก็เอาฝุ่นใส่ค่ะที่ฝุ่นใส่นี่เพราะหยังบ่ให้ฟางมันปลิวพี่น้องเวลาหน้าหนาวลมมันแฮงมันก็สิพัดเฟียงไปเราต้องใส่ใส่ฝุ่นไว้ทับเฟียงไว้มันเพิ่นหนัก แล้วก็เป็นสารอาหารของต้นผักต้นกระเทียมที่เราปลูกนำค่ะ บรรยากาศก็ดีหลายพี่น้องค่ะคลิปนี้สาวหม่องกะฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะก็ขอบพระคุณทุกการรับชมทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนำเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่ น้ำกะจักสิพอหดบ่พอหดพี่น้องปีนี้เราถามมาลุ้นกัน นี่ค่ะ พอหดอยู่ดอกเนาะค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสระน้ำกะสระกันหน่วยใหญ่เติบอยู่ดอกค่ะ คิดว่าพออยู่แต่ว่าปีนี้สาวหม่องปลูกผักหลายกว่าทุกปี สาวหม่องก็คือ สิบ่พอ ย้านบ่พอนะคะคุณน่ะอันนี้ถึงผักบัวถึงอีหยังอีกหลากหลายคุณน่ะ ก็ปลูกหลายเติบอยู่ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ